สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดแคปซูล V นะครับ เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกที นี่เลย ระดับรถผมก็ไป สิบเอ็ด แล้วนะ แต่ผมลืมกดอัดคลิปบดีตอนผมตีอ่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะมา
โอ้โห โคตรจบ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเสียงเป็นไงบ้างขออนุญาตเช็คเสียงก่อน
จบมากมา อย่ารอช้าเลยไปซื้อแคปซูลก่อนเลย กี่ลูกดีวันนี้
เสียงดีกดหนึ่งไม่ดีกดสองให้ผมหน่อยละเสียงดีกดหนึ่งไม่ดีกดสอง
ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม สามแสนแคสนะวันนี้ นิดนึง สามแสนแคสพอไม่ต้องเยอะ เจ็บกับระดับรถไปเยอะแล้ว แคปเหมือนเดิมเลยแคป V สามแสนแคส สามแสนแคส จะจะรุ่งหรือร่วง เรามาลุ้นกันไปพร้อมกันเลย ลุ้นไปพร้อมกันเลย
สวัสดีชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับผมเสียงดีกดหนึ่งไม่ดีกดสองให้ผมหน่อยมาเสียงดีกดหนึ่งไม่ดีกดสองนะครับผมสวัสดีชาว YouTube ทุกคนด้วย
โอ้ยเหลือสองหมื่นแคสว่ะ เอาอีกห้าชิ้นเอาแปดสิบห้าเม็ดเท่าเดิมครับ
กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมมา กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนแจ้งเตือนแจ้งเตือนมา
แปดสิบห้าเม็ดนะครับ
ย่อไป
สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบห้าเม็ดเหมือนเดิมนะครับ ทุนเรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะ จดไว้ จดไว้ จดไว้นะ จดไว้ จดไว้ หนึ่งห้าเจ็ดจุดเจ็ด มาเริ่ม ไป เป็นแรก หนึ่งล้าน เม็ดสองไป ห้าแสนว่ะ หนึ่งล้านว่ะ หนึ่งล้านว่ะ ห้าแสน ห้าล้าน หนึ่งล้าน สามพันแคสนะวันนี้ แปดสิบห้าลูก ลุ่งหรือร่วง กาวีมาหรือไม่
โอเคเดี๋ยวจัดให้ครับผมขอมาเดี๋ยวจัดให้เลยอะไรอะไรอีกเนี่ยลาลาลาโอเคครับผมเดี๋ยวจัดให้ฮะสกายเอ้ยคนแรกเลยเดี๋ยวจัดให้กับโรบอทป๊อปคอร์นนะผมมา
อุ๊ยป้ายอะไรวะ
โยกไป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 
สวยวะน่ะ ค่อยดู ค่อยดู เปิดก่อนเสียเวลา
เอวมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีด้วยครับผมกับไก่ชนทีวีฮะสวัสดีนนท์ด้วยขอบคุณทุกคนที่เช็คเสียงให้ด้วยนะครับผมอ่ะ สายหน่อยสายหน่อยมา
สองร้อยล้านแตกทีดี ปรับห้าแสน สองร้อยล้าน หนึ่งล้านสองร้อยล้าน โหห้าแสน ห้าล้านว่ะ หนึ่งล้านว่ะ หนึ่งล้าน ห้าแสน หนึ่งล้านแต่ป้ายนี้สวยอยู่นะ
อ้าว Hands in the air โอเคเดี๋ยวจัดให้กับบาซึมอ่าน้องไมค์โอเคครับผมมา
เอาเรื่องอยู่ป้ายนะผมว่านะ
จัดไป เอฟ ซี สุพรรณ สวัสดีชาวสุพรรณด้วยครับผมมาสวัสดี เอฟ ซี ตราดด้วยนะครับผมขอน้องไมค์โอเคเดี๋ยวจัดให้ครับผมมาสักครู่เดียวสักครู่เดียวสักครู่เดียวสักครู่สักครู่
เหลือห้าสิบลูก ไวเหมือนโกหก
ใครจะไปยกมือขึ้น
ห้าสิบล้านมาทีดี เอ้ยหนึ่งล้านรัวๆเลยว่ะ เมื่อวานที่รีเครื่องก็รีไปร้อยห้าสิบ รอบก็ลืมกด บันทึก โอ้โห โคตรจบ ร้อยห้าสิบกว่ารอบอะ ร้อยห้าสิบห้ามั้ง แต่ลืมกดอัด ระดับรถ ก็อด ลืมกด บันทึก
อีเตโลโอเคเดี๋ยวจัดให้มา จัดไป อีเตโลอีเตโลไอไอใช่ไหม
เหลือสามสิบสามลูก
โยกหน่อยโยกหน่อยวัยรุ่นโยกหน่อยโยกหน่อยวัยรุ่นนะ three two one โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ปิดเมืองตีนะวันนี้อยู่กับผมดีเจบอลจีจานะผมมาวันนี้จะรวมเพลง
สามสิบลูกสุดท้ายว่ะ
TikTok ไว้ให้ในนี้นะครับผมมา ย่อย่อ ไป
ยี่สิบแปดลูก ยี่สิบแปดลูกเว้ย เอาหน่อยเว้ย แตกให้พ่อหน่อยลูก อุดหนุนบ่อยเกินไปแล้วนะเกมนี้ เดี๋ยวขายของก่อนแป๊บนึงครับ คงไม่ลืมกดถ่ายอีกนะรอบเนี้ย ยี่สิบหกลูก ไปไปเอาไปยี่สิบหกลูก ปรับ ร้อยล้านมาที มาให้ชื่นใจหน่อย โอ้อุดหนุนไปเยอะแล้วเด้อ เกมนี้เจ็บเยอะแล้วเด้อ
ขอมาจัดไปอีเตโล
ห้าล้านมาสองเม็ดเองมั้งเนี่ยที่จำได้นะ ที่เหลือหนึ่งล้านรัวๆ โหห้าแสน
สักครู่เดียวเดี๋ยวจัดให้กับน้องไม้น้องไม้สักค้รู่นะครับผมปาซึมด้วย
ขอห้าล้านรัวๆก็ได ไม่เอาห้าแสน
สกายเอ้ยด้วยนะครับผมไม่ลืมแน่นอนเดี๋ยวจัดให้ครับ
อะไรก็ได้ไม่ห้าแสนน่ะ เออห้าล้านอีกที เฮ้ยหมดไวจังวะ เก้าลูกสุดท้ายครับ แปดครับ เจ็ดครับ หกครับ ห้าครับ สี่ครับ สามครับ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณที่กดเข้ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมยังไงก็กดสับตะไคร้ไว้ด้วยนะครับผมจะมาเรื่อยๆฮะ
สองครับ หนึ่งครับ เรียบร้อยครับ เม็ดสุดท้ายครับ เกลือไม่เกลือดูเอาครับ <laughs> ก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยครับ สามแสนแคส เหลือแค่สามพัน
One two one two one two one two three five
ได้มากี่ เอ็ม วะ ตอนแรกมี ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด อ่ะ ก็สองสี่หกจุดเจ็ดลบร้อยห้าเจ็ดจุดเจ็ด ได้มา แปดสิบเก้า เอ็ม ครับ แล้วก็ของแค่นี้ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ครับผม
โอเคเดี๋ยวจัดให้สกายเอ้ยนะครับผมสักครู่เดียวเดี๋ยวจัดให้สวัสดีชาวสุพรรณด้วย
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมผมจะมาเปิดบ่อยๆนะครับ
มาซึมรอแป๊บรอแป๊บสวัสดีบางพลี
ผมสัญญาครับผม จูบู บายบาย อิเตโล อิเตโล
คืนนี้เจอกันแอร์บัสสมุทรปราการนะครับผมใครอยู่แถวสมุทรปราการบางพลีแวะไปเจอกันได้ที่แอร์บัสสมุทรปราการครับคืนนี้